ห้านหวานอมอืมอมอมลูกบอล่าอะไรเก็บมาป้าจะาไปล้างล่วงกับรถดี้อร่อยนะบ้าม จ้ะมอนเบอร์รี่มาน์มันชิลล์มอนเบอร์รี่ หวานมาจะมอนเบอร์รี่หวานหวานหวานชื่นใจขอบคุณ่ะาขค่ะขอบคุณค่ะหวานหวาน ลูกสุดท้ายแฟนหรอขนมดีอร่อยแค่นี้มันก็หวานแล้วอ้วนอืมมืออร่อยมากจ้าขอบคุณค่ะแม่จ้าขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะหวานหวานขอบคุณค่ะไม่นเดียวเอาแล้วก็ ลูกสุดท้ายแฟนหรอหวานชื่นใจ

แป้งไนมะ่ค่อติดกับไงมันติดแค่ด้านเดียวแก้งโอ้โหดีอร่อยแค่นี้มันก็หวานแล้วอ้วน บังดิละ่ะบ่หวานยังไหนบังสีงั้นหวานชื่นใจจ้าส่ว <c oughs> นมือหรอจริงๆเลยปะแป้งแล้วเขาติดกับก่บมันติดกระด้านเดียวแป้ง หวานหวานเคลื่อใจหวานเคลื่อใจมากเลยพี่มันไม่ได้จับมากมันเปรี้ยวไงหวาน หวานอืมอ,อืมอืมเลูกมะละลายเก็บมาป้าจะาไปล้างลง่วงกับรสดีอร่อยนะป้าขิงรสเดีอร่อยแค่นี้มันก็หวานแล้วอ้วนนีขิงรสเดีอร่อยแค่นี้มันก็หวานแล้วอ้วนแต่ว่าลูกที่มัน มันม่วงมันดำอ่ะมันหวานจัหวานหวานรดลูกมอละลรยเก็บแม่ป้าจะไปล้างร่วงกับรสดีอร่อยนะป้า

หวานเพ่นใจมากเลยมันไม่ได้ดบมันเปรี้ยวไง <c oughs> ลูกสุดท้ายแฟนหรอลูกสุดท้ายแฟนหลือมือ อร่อยมากจ้าแต่ว่าลูกที่มันมันม่วงมันดำอะ่ะมันหวานจ้ะ หวานชื่นใจจ้าตึงดีหรือเปล่าบะหวาน,วานยังไหนบงสีงั้น หวานชื่นใจจ้าอนมร้อดีอร่อยแค่นี้มันก็หวานแล้วอ้วนแต่ว่าลูกที่มันมันม่วงมันดำอะ่ะมันหวานจ้ะ หวานชื่นใจจ้าหืม mm มือ hmm. <laughs> <laughs> อร่อยมากจ้าอหวานหวาน บ้า่หวานยังไหนบ้างสีงอัเนเส่ว <c oughs> นมือหรอจริงๆเลยปะ แป้งแนละ้วก็ติดก,กันมนาติดกระด้นเดียวแป้ง